สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 16 กันนะคะ เริ่มกันที่คืนวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 เบรเมนเสมอกับไลป์ซิก 1-1 โฮเฟนไฮม์เสมอกับดาร์มสตัดท์ 3-3 ขณะที่ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเสมอกับไมน์ 05 1-1 ขณะที่คืนวันพุธที่ 20 ธันวาคม 2566 อูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านชนะโคโลน 2-0 โวล์ฟบวกแพ้บาเยิร์นมิวนิก 1-2 สตุตการ์ดชนะเอาส์บวก 3-0 ไฮเดนไฮม์ชนะไฟบวก 3-2 แฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านชนะมึนเช่นกลัดบัก 2-1 ขณะที่เลเวอร์คูเซ่นฟอร์มนั้นยังคงยอดเยี่ยมและคงเส้นคงวานะคะ ชนะโบคุมไปได้ถึง 4-0 จากนั้นไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนสำหรับบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 16 ค่ะ แรงจนฉุดไม่อยู่เลยนะคะจ่าฝูงของบุนเดสลีกาอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนตอนนี้มี 42 แต้มค่ะ จากการแข่งขัน 16 นัดชนะ 13 และเสมอ 3 ไม่แพ้ใครเลยนะคะ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกตามมาเป็นอันดับที่ 2 มี 38 แต้ม จากการลงแข่งน้อยกว่าอยู่ 1 นัดค่ะ โดยบาเยิร์นแข่งขันไป 15 นัด ชนะ 12 เสมอ 2 แพ้ 1 ขณะที่สตุตการ์ดอันดับที่ 3 นะคะ มี 34 แต้มจากการแข่ง 16 นัด อันดับที่ 4 แอร์เบไลซิกมี 33 แต้ม อันดับ 5 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่ะ มี 27 แต้ม ส่วนอันดับที่ 6 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมี 24 แต้มนะคะ ซึ่งก็เท่ากันกับอันดับที่ 7 ฮอฟเฟนไฮม์และไฟบวกอันดับที่ 8 ส่วนไฮเดนไฮม์อันดับที่ 9 มี 20 แต้มค่ะ วอล์ฟบวกอันดับที่ 10 มี 19 แต้ม ขณะที่เอาส์บวกอันดับที่ 11 มี 18 แต้มนะคะ อันดับที่ 12 มึนเช่นกลัดบักมี 17 แต้ม อันดับ 13 เวเดอร์เบรเมนมี 16 แต้ม เท่ากันกับอันดับ 14 คือโบคุม ส่วนอันดับ 15 อูนิโอนเบอร์ลินลงแข่ง 15 นัดมี 13 แต้มค่ะไมล์05 อยู่อันดับที่ 16 นะคะ มี 10 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับ 17 คือโคโลนและอันดับ 18 คือดาร์มสตัดท์ค่ะ ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 16 นะคะ แฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกยังคงยิงไม่หยุดเลยละค่ะ ยิงไปล่าสุด 21 ประตูแล้วนะคะ ส่วนแซอูกิราซีอันดับที่ 2 ค่ะ ซึ่งเป็นนักเตะจากสตุตการ์ดยิงไป 17 ประตู ต่อมาค่ะ ลูอิส โอเปนดาจากแอร์เบไลซิกยิงไป 11 ประตูนะคะ ตามมาด้วยวิกเตอร์โบนิเฟสจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนยิงไป 10 ประตู และเดนิส อุนดาฟจากสตุตการ์ดยิงไป 9 ประตู ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ